และในวันหนึ่งแก๊งบาลัสฉลองวันเกิดให้กับหัวหน้าแก๊งได้รวมตัวสังสรรค์ ยังมีความสุขโดยไม่คิดเลยว่าจะมีอันตรายมาถึงหน้าบ้านแก๊งและไม่ทันได้ระวังตัว ท่ามกลางฟ้าที่มืดครึ้มมีมาเฟียและอันธพาลมากมายมาล้อมหน้าบ้านแก๊งบาลัส ในขณะที่โดมินิก และแบงค์กำลังจะกลับมาเข้าบ้านแก๊งพอดีและได้เห็นแก๊งมาเฟียกลุ่มต่างๆได้ปิดล้อมบ้านแก๊งบาลัสอยู่และยิงถล่มอย่างบ้าคลั่งในขณะเดียวกันแก๊งบาลัสได้ต่อสู้กลับเพื่อพยายามปกป้องแก๊งของตัวเองอย่างเต็มที่ แม้จะต้องเห็นสมาชิกในแก๊งต้องล้มหายตายจากไปทีละคนแต่ก็ไม่สามารถที่จะถอยได้ ในสถานการณ์ปัจจุบันแบงค์ซึ่งเป็นฮิตแมนรู้ว่าการใช้ยูนิฟอร์มฮิตแมนจะทำให้เขาสามารถลอบสังหารได้โดยง่ายเพราะในเมืองนี้ฮิตแมนถือเป็นคนของรัฐโดมินิกจึงสั่งให้แบงค์เปลี่ยนชุดและแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มศัตรูในนามฮิตแมนขณะที่โดมินิกจะคอยใช้ปืนซุ่มยิงหัวหน้าแก๊งที่กล้าบุกรุก สงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องแก๊งบาลัสเท่านั้นแต่ยังเป็นการพิสูจน์ความเป็นผู้นำของโดมินิก ในฐานะสมาชิกคนใหม่ของแก๊งที่เขาเลือกเข้าร่วม เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณลมหนาวพัดผ่านเข้ามาเหมือนจะเสริมความตึงเครียดของสถานการณ์โดมินิกก้มหลบอยู่หลังกำแพงร่างกายเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อแม้จะเป็นคืนที่หนาวเย็นแต่ความกดดันกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในเตาหลอมแบงค์ นายพร้อมหรือยัง โดมินิกพูดผ่านวิทยุสื่อสารน้ำเสียงเขาเย็นเยียบโดมินิกยกปืนไรเฟิลเอนฟิลด์เซมิลีขึ้นเล็งไปที่หัวหน้าแก๊งที่ยืนอยู่ท่ามกลางพวกมาเฟียเขาเฝ้ารอจังหวะเหมาะสม กระสุนนัดแรกทะลุหัวของหัวหน้าแก๊งเป้าหมายล้มลงทันทีความโกลาหลเกิดขึ้นในฝั่งศัตรูแบงค์ไม่รอช้าใช้โอกาสนี้ลอบเข้าไปจัดการศัตรูทีละคนด้วยมีดสั้นที่เขาถนัดเสียงกรีดร้องของศัตรูดังสะท้อนแต่ไม่มีใครจับได้ว่าเขามาจากทางไหนดีมาก โดมินิกพูดผ่านวิทยุสื่อสาร เราต้องเคลียร์ทางออกให้เร็วที่สุดในขณะเดียวกันสมาชิกแก๊งบาลัสที่เหลืออยู่เริ่มกลับมาฮึดสู้พวกเขาใช้อาวุธหนักที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านแก๊งยิงตอบโต้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความดุดันและความมุ่งมั่น สิบนาทีต่อมาสนามรบเงียบสงบลงศัตรูส่วนใหญ่ล่าถอยไปเหลือเพียงซากรถและร่างไร้ชีวิตที่เกลื่อนกลาด แบงค์เดินกลับมาหาโดมินิกเลือดเปื้อนอยู่บนยูนิฟอร์มของเขาแต่สายตายังคงแน่วแน่นายทำได้ดีมากโดมินิกพูดพลางยื่นมือไปแต่แบงค์ยังไม่จบแค่นี้แบงค์ตอบมันแค่เริ่มต้นเท่านั้น พวกเราต้องพร้อมรับมือกับศัตรูที่ใหญ่กว่านี้ โดมินิกพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของแบงค์สงครามครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การปกป้องแก๊งบาลัสแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจใหม่ที่เขาและแบงค์จะสร้างขึ้นด้วยกัน